ประตูนี้เหรอ ไอ้เหี้ยใจหายหมดนึกว่าแม่งเข้ามาในห้องกูแล้วแม่งเคาะไอ้ตรงประตูข้างในอีกทีนึง สวัสดีครับมีใครมาเคาะประตู หุยโอ้มึงอ่ะมึงยิ้มให้กูด้วย <laughs> เฮ้ยอย่างน้อยเขาเป็นมิตรสวัสดีครับพี่ เฮ้อุ่นใจในที่สุดชั้นนี้ก็มีคนสักทีนะ โอ้สวัสดีพวกฉันเนี่ยไม่ทำร้ายนายหรอกฉันมาดีคือฉันเนี่ยมีคำถามที่จะถามนายนะว่าห้องนายเนี่ยมีน้ำตาลบ้างหรือเปล่าอ๋อเขามาเอาน้ำตาลนั่นเองนะครับพี่ชายคนนี้ <laughs> จะว่าไปหน้าเขาคล้ายผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ตอนกูออกมากูไม่ได้ปิดประตูอุ้ยพ่อมึงกูได้ยินเสียงคนเคาะประตูจากด้านขวามือกูเมื่อกี้แต่กูจะไม่หันกลับไปดูใดๆทั้งสิ้นแต่กูว่าหันอยู่ดีเมื่อกี้อะไรวะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน The Apartment 57 ก็คือเกมนี้เนี่ยเรื่องราวมีอยู่ว่าตัวละครเรานะครับเดินทางเข้ามาในเมืองจากต่างจังหวัดแล้วต้องการที่จะหาห้องพักที่มันราคาถูกราคาย่อมเยาในการใช้ชีวิตอยู่นะฮะแต่คือหลังจากที่ตัวละครเราเข้ามาพักในห้องเนี่ยตัวเรากลับพบว่าเหมือนจะเจออะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างในห้องพักนะครับผมคือเกมนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดยันเช้านะครับคือผมไม่มั่นใจว่ามันเหมือนเกมแบบแนว Five Nights at Freddy's หรือเปล่าที่แบบจะต้องเอาชีวิตรอดยัน6 โมงเช้าอะไรประมาณนั้น <laughs> เออโอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรากด play ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ let's go ตอนเย็นเนี่ยมันเป็นเย็นที่ฝนตกแล้วก็มืดมากเลยสิ่งเดียวที่ฉันมีเนี่ยคือตังค์เล็กๆน้อยๆที่ฉันพกมาจากในกระเป๋าของฉัน หลังจากนั้นฉันเนี่ยก็ได้ไปเจอโรงแรมที่หนึ่งที่มันเป็นทางเลือกเดียวของฉันไม่กี่ชั่วโมงถัดมาผมเนี่ยก็ได้ทำการไปเปิดห้องที่โรงแรมด้วยเงินทั้งหมดที่ผมมีในวันนั้นโอเคครับทุกคนเอาเป็นว่าตัวละครเราจะได้เจอกับอะไร ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ my god อันนี้ก็คือเป็นหน้าโรงแรมที่เราเข้ามานะครับเหมือนโรงแรมที่เราเข้ามามันไม่ใช่โรงแรมด้วยซ้ำเป็นอพาร์ตเมนต์มันเหมือนเป็นแบบอยู่ในซอยลึกๆลับๆใช่ไหมแล้วประเด็นคือแม่งมงคลมากเลยหน้าโรงแรมมึงมีป้ายประกาศหาคนหายเนี่ยสุดยอดไปเลยนะครับ Evil is among us <laughs> ปีศาจคือ Among Us คือหมู่พวกเราอะไรอ่ะทุกคนผมไม่เข้าใจครับปีศาจคือหมู่พวกเราคืออะไรแล้วมีรูปภาพพระเยซู สวัสดีครับคุณเจ้าของโรงแรม สวัสดีตอนเย็นนะ ให้ฉันเนี่ยช่วยอะไรเธอได้หรือเปล่าก็โรงแรมนี้เนี่ยอาจจะดูเก่าๆไปนิดนึงนะแต่มันก็ใช้สำหรับการพักได้ โอเคนี่คือกุญแจห้องของนายนะ ทั้งห้องนั้นเนี่ยอาจจะดูว่างเปล่าไปนิดนึงแต่ฉันเชื่อว่านายเนี่ยจะต้องสบายอย่างแน่นอน ถ้าสมมุตินายต้องการอะไรเนี่ยก็อย่าลืมที่จะโทรมาหาฉันได้เลยแล้วกันนะฉันจะช่วยนายเอง แม่ขอบคุณครับพี่ชายห้อง57นะครับทุกคน เฮ้ย อ๋อถ้าเราต้องการอะไรเราเดินลงมากดกิ่งนี้เหรอ ปิ๊งปิ๊งเลย <laughs> หนังสืออะไรไม่รู้นะครับโอเคเอาเป็นว่าผมรีบขึ้นไปด้านบนดีกว่า แม่เฮ้ย ไอ้เหี้ยแต่ละรูปมึงในโรงแรมเนี่ยมึงสรรหามากเลยอะโอ้โห <laughs> แม่งจ้องกูซะด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยกูเขินนะเว้ยเพื่อนอย่าจ้องกูนานขนาดนั้นดิโอเคครับทุกคนแล้ว โอ้โห คือถ้ามันไม่บอกว่านี่เป็น apartment หรือโรงแรมเนี่ยกูมองจากตรงนี้กูนึกว่าคุก เออทุกคนดูดิมันขึ้นสนิมทุกห้องเลยอะคืออะไรวะ คือห้องขึ้นสนิมทุกห้องเลย ถ้าทุกคนเจอแบบนี้จริงๆนี่จะทำยังไงครับแบบ มาพักโรงแรมแล้วแบบเดินขึ้นมาห้องแม่งแบบขึ้นสนิมแบบยันประตูอะคิดเอา ทางเดินก็ขึ้นนะครับผมทุกคนจะทำยังไงครับ เป็นผมนะเดินทางกลับบ้านไปเลยขี่รถกลับต่างจังหวัด <laughs> เหี้ยห้องขนาดนี้ คือมันไม่ได้ไม่เจอผีก็ติดเชื้อในลมหายใจนะครับผม <laughs> สนิมแม่งเยอะจัดเลย ห้อง96ห้อง118โอเคห้องผมคือ57นะครับ ซึ่งผมน่าจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งปะ ทางนี้มันไม่ใช่แล้ว โอเคนะเกมนี้วิ่งไม่ได้นะครับค่อยๆเดินนะทุกคน ผมรู้สึกว่า เกมนี้เขาน่าจะทำให้เราแบบ ออกบรรยากาศหรือเปล่ามันแบบวิ่งไม่ได้ใช่ไหมน่าจะเล่นบรรยากาศมากกว่า ห้อง โอเค57ห้องอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคอุ๊ยเกมเขาทำดีนะเนี่ย บรรยากาศด้านนอกฝนตกแล้วก็เป็นตรงกันข้ามกับ apartment อีกฝั่งหนึ่งนะฮะเราไขกุญแจเข้าไปในห้องนี้กันเลยดีกว่า ไปครับทุกคนปิดประตูด้วยเพื่อนล็อกประตูนะล็อกประตูได้หรือเปล่า ล็อกประตูไม่ได้นะครับ อ๋อเปิดไฟก็เปิดไว้อยู่แล้ว thank you มากที่เปิดไฟให้กูเพื่อน apartment นี่เนี่ยฉันคิดว่ามันดูสกปรกไปนิดนึงฉันจะต้องทำความสะอาดมัน เดี๋ยวเสียงตู้เย็นเหรอ อ๋ออันนี้เสียงตู้เย็นครับทุกคนทำไมมันมีเสียงตู้เย็นดังขนาดนี้สงสัยน่าจะเก่าจริงๆแหละสื่อถึงความเก่าของโรงแรมนะครับทุกคน ผมจะต้องหยิบไอ้พวกฝาน้ำกระป๋องไปทิ้งถังขยะนะครับเหมือนไอ้คนเก่าที่มันมาเช่าเนี่ยแม่งกินอะไรแล้วไม่ทิ้งนะฮะ ทำห้องสกปรกเลอะเทอะมากเฮ้ยโทรศัพท์ น่าจะต้องได้ใช้โทรหาใครสักคนแน่เลยโทรหาเมียไงคิดถึงเมียฮัลโหลจ้าเมีย <laughs> คุณผัวมาเข้าตัวเมืองมาหางานทำระหว่างกูถูพื้นคงไม่มีอะไรโผล่มาหรอกใช่ไหม นะครับอันนี้คือผมเป็นแขกเพิ่งมาใหม่นะครับผม เอ้ยระหว่างที่ผมกำลังถูพื้นเนี่ยผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังไว้ทุกคน เอาจริงนะผมนึกถึง วันที่ผมกำลังขับรถไปต่างจังหวัดแล้ว แบบมีคนญาติในรถผมอะเปิดฟัง The Shock เว้ย แล้วคือเหมือนเขาเล่าว่า มาพักโรงแรมใช่ไหมแล้วพัก apartment เนี่ยแหละ แล้วคือ ตอนกลางคืนเนี่ยได้ยินเสียงคนข้างๆห้องเว้ย แบบทำอะไรกันนู่นนี่ปรากฏ รู้ไปรู้เรื่องมา ไอ้ทุกชั้นอะทั้งชั้นที่เขาอยู่อะมีแค่ไอ้คนเล่านั่นแหละอยู่พักใส่แค่คนเดียวนะฮะ เออ เอาจริงคือเป็น The Shock ที่ค่อนข้างที่จะเร้าใจนะครับนานๆทีผมฟัง คือมันเป็นไปได้เหรอที่เราจะได้ยินเสียงคนข้างๆห้องทั้งที่ทั้งชั้นเนี่ยมันไม่มีใครอยู่เลยโอ้ เอาจริงนะ ผมไม่รู้ผมคิดถูกคิดผิด ผมไม่รู้คิดถูกคิดผิดที่เปิดทีวีนะครับ ผมไม่น่าเปิดเลยเมื่อกี้ โอเค น่าจะเสร็จแล้วตัวละครเราบอกว่า ฉันต้องการกินกาแฟนิดหน่อย อ๋อ นี่ไง น่าจะ อันนี้ป่ะกาแฟ กาแฟป้ามึงดีนี่ อันนี้มันเป็นน้ำเปล่าเดี๋ยวอ๋อ โอเค ไอ้เหี้ยทีวีก็เสียงดังเหลือเกินปิดก่อน อ๋อ กาแฟอยู่ตรงนี้ป่ะ อ๋อ เออ ใช่อ๋อ นี่ไงกูเจอผงกาแฟแล้ว เรียบร้อยเพื่อน ในที่สุดมึงก็ได้กินกาแฟสักทีนะ กูเกือบหาไม่เจอ อ่ะ กดตัวคลิกขวาเพื่อดื่ม กินกินกินไปเพื่อน โอเค กดค้างเพื่อกินกาแฟนะครับ แหม ระหว่างกินกาแฟกูก็เดินออกมาก่อนนะ เสียงทีวีแม่ง เอ้ย เสียงตู้เย็นแม่งดังจัดๆเลย เฮ้ย ตู้เย็นน่าจะเก่ามากแล้วทุกคนไม่ใช้ประหยัดไฟเบอร์5ก็เป็นเงี้ยแหละไอ้เหี้ย เออ อ๋อ ฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ย ฉันเริ่มที่จะหิวแล้ว ถ้ามึงหิวมึงก็ต้องเปิดตู้เย็นใช่ไหม แล้วมึงกินอะไรเพื่อน อ๋อ พิซซ่านะครับ เอาพิซซ่ามาอุ่น โรงแรมนี้ดีจังเนาะ มีพิซซ่า มีอะไรพร้อม <laughs> ในตู้เย็น มีกาแฟในข้างในนี้ อุ้ย กูว่าแล้ว มีคนโทรมาครับทุกคน ไปรับสายสิ ดีนะ ผมแบบหันมามอง ฮัลโหลเพื่อน อะไรวะ ทุกคนครับ อะไรคือแม่งโทรมาแล้วแม่งตัดสายวะ มึงกวนส้นตีนกูเหรอ หูด้านซ้ายผมได้ยินเสียงน้ำไหลตรงนี้นะฮะ อาจจะเป็นเสียงฝนที่กำลังตกอยู่ก็ได้ เขาทำดีนะเนี่ย เอาจริง เออ ผมเอาหูมาแนบผมได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ เนี่ยด้านซ้ายของมือผม นะครับ พิซซ่าได้หรือยังเอ่ย ฉันต้องใช้จานในการเอาพิซซ่ามา อ๋อ นี่ไงจาน โอเค ฉันชอบดูทีวีขณะที่กินไปด้วยนะ โอเคครับทุกคน งั้นเราเข้ามาห้องนี้แล้วเปิดทีวีกันดีกว่า รายการ มึงดูรายการอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้ผมเปิดแล้วแม่งโคตรน่ากลัวเลย รายการอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ กินไปเพื่อน เนี่ย มันคือตัวจังไดเนี่ย มันคือตัวอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าผมรีบกินดีกว่าทุกคน รีบกินดีกว่า รายการอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มึงดูไปแล้วกินข้าวไปลงเหรอเพื่อน อุ้ย เหมือนมีคนบางคนมาเคาะประตู เดี๋ยว กูไม่ตลก กูปิดประตูก่อน เอ้ย กูปิดทีวีก่อน อะไรวะ ใครมาเคาะประตู ประตูนี้เหรอ ไอ้เหี้ยใจหายหมดนึกว่าแม่งเข้ามาในห้องกูแล้วแม่งเคาะไอ้ตรงประตูข้างในอีกทีนึง สวัสดีครับมีใครมาเคาะประตู หุ้ยพ่อมึงอ่ะมึงยิ้มให้กูด้วย <laughs> เฮ้ยอย่างน้อยเขาเป็นมิตรสวัสดีครับพี่ เฮ้อุ่นใจในที่สุดชั้นนี้ก็มีคนสักทีนะ โอ้สวัสดีพวกฉันเนี่ยไม่ทำร้ายนายหรอกฉันมาดีคือฉันเนี่ยมีคำถามที่จะถามนายนะว่าห้องนายเนี่ยมีน้ำตาลบ้างหรือเปล่าอ๋อเขามาเอาน้ำตาลนั่นเองนะครับพี่ชายคนนี้ <laughs> จะว่าไปหน้าเขาคล้ายผมแล้วเนี่ย ก็ฉันเนี่ยอยากให้นายช่วยฉันไม่มากหรอกแค่เอาน้ำตาลเนี่ยไปส่งให้ฉันหน่อยนะที่ห้อง191แค่มาเคาะประตูเดี๋ยวฉันจะทำการเปิดประตูให้โอเคไหม แล้วทำไมมึงถึงไม่หยิบน้ำตาลกูไปจากห้องตรงนี้เลยเออกูจะได้ไม่ต้องไปส่งกูงงทำไมมึงต้องใช้กูเดินไปด้วยเพื่อนไม่เอาดิ นายเนี่ยใจดีจริงๆเลยนะขอบคุณมากไม่ต้องห่วงฉันไม่รีบหรอกก็เอาเป็นว่าเอาตามที่นายสะดวกแหละไม่ต้องรีบมากโอเคคือมันก็พูดประมาณว่าเดี๋ยวเอาก็มาให้มันด้วยแหละแต่คือไม่ต้องรีบนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ เอ๊ะว่าแต่นายเนี่ยเจอที่นี่ได้ยังไงหมายถึงเจอ apartment นี้ได้ยังไงเหรอ มันก็ไม่ใช่โรงแรม5ดาวหรือไม่ก็เป็นอะไรที่สถานที่ที่ดีอะไรหรอก แต่คือมันก็ราคาถูกแต่มันก็ไม่ได้แย่ใช่ไหมล่ะ โอเคก็เอาเป็นว่าดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้ enjoy กับค่ำคืนนี้ล่ะ ฉันหวังว่าพวกเราเนี่ย จะได้มาพูดคุยกันอีกเร็วๆนี้นะ โอเคครับพี่เดี๋ยวผมไปเอาน้ำตาลมาให้นะพี่นะ ก็คือพี่คนนี้เขาใช้ให้เราเอาน้ำตาลเนี่ยไปส่งให้เขาที่ห้อง คือพี่มีลูกแก้ว Ender Dragon พี่ก็ไม่บอกไอ้เหี้ย เออมึงมีลูกแก้วจากไอ้ Enderman มึงก็ไม่บอกอ่ะมึงก็วาร์ปไปเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ191อยู่ตรงไหนเนี่ยเหมือนจะชั้นล่างเลยป่ะ ใช่ป่ะทุกคนผมขอดูแต่ละห้องก่อน4713ไม่ใช่เลย โอ้โหแม่งมีห้อง666ด้วยเหี้ย ตอง6ที่แท้ทรูไอ้ เฮ้ยใครมันจะมาพักวะ วันนึงนะผมขอดูก่อนไหน191วะ คือห้องผมรู้สึกแม่งเรียงเลขโคตรมั่วเลยเกมนี้191อยู่ไหน โอเคแม่งชั้นล่างจริงด้วยมันไม่ใช่ชั้นนี้ครับ ห้องแม่งอยู่ชั้นล่าง แล้วประเด็นคือ ห้องอยู่คนละชั้น มึงรู้ได้ไงว่าห้องที่กูอยู่ กูอาศัยอยู่คือมันเดินมาตั้งไกลเพื่อที่จะมาเคาะห้องกูมึงรู้ได้ไงเพื่อน อันนี้คือความแปลกข้อที่1นะครับกูได้สาเหตุแปลกข้อที่1แหละ เออเขาเรียกเบาะแสของความแปลกนะฮะ เออกูได้1ข้อแหละมึงมาเคาะห้องกูเนี่ยโอเคนี่191ครับ โหลเพื่อนกูมาแล้ว กูเคาะ2รอบไม่พอใช่ไหมอย่าให้กูรัวนะ คือมันไม่มีใครตอบกลับเลยฉันคิดว่าฉันควรวางน้ำตาลไว้ตรงนี้ <sighs> เพื่อนไหนบอกจะเปิดตอบกูแป๊บเดี๋ยวกูขอเคาะสแปมอีกทีหนึ่ง แม่งไม่น่ามีคนตอบจริง อ่ะกูว่ากูรีบหันหลังกลับไปดีกว่าวะ ไม่ใช่กูหันหลังกลับไปแม่งโผล่มา โอเคไม่มี เฮ้ยกูลงไปชั้นล่างแป๊บหนึ่งนะ กูอยากลงไปทักทาย เจ้าของโรงแรมไอ้ เจ้าของโรงแรมแม่งก็ยังหายเลยจังหวะเนี้ย <laughs> แล้วกูจะอยู่ทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวนะ ตอนกูออกมากูไม่ได้ปิดประตูอุ้ยพ่อมึงกูได้ยินเสียงคนเคาะประตูจากด้านขวามือกูเมื่อกี้แต่กูจะไม่หันกลับไปดูใดๆทั้งสิ้นแต่กูว่าหันอยู่ดีเมื่อกี้อะไรวะ ใครแม่งทุบประตูอะข้างๆหู ไอ้เหี้ยมันก็ใจเย็นดีทะเลาะกับเมียไอ้เหี้ยมันก็อย่ามาลงที่ประตูดิสัตว์ ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำนอนดีกว่าโอเคไปลุยเพื่อน เจอกันอีกเร็วๆนี้พ่อมึงกับเพื่อนโอ้ มันมาขอน้ำตาลกูเพราะมันจะหน่มน้ากู เดี๋ยว น้ำเนี่ยมันหนาวมากเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะคุณผู้ดู เฮ้ย กูได้ยินเสียงคนบ่น เสียงดังแบบฮึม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 อย่างเงี้ยด้านนอกห้องน้ำกูได้ยิน อะไรวะ กูได้ยินนะทุกคน กูได้ยินเสียงใครบ่นนอกห้องน้ำอ่ะกูพูดจริงด้วย หลังอาบน้ำฉันคิดว่าฉันไปนอนดีกว่า กูเปิดไปกูเจอปะเนี่ย อ่ะ1 2 3 1 2 3ไม่มีเหรอ อ๋อ ปิดประตู โอเคเพื่อนปิดไฟเข้านอนปิดประตูแล้วล็อกก่อนเร็วๆ โอเคกูก็ลงมาที่เตียงได้อย่างสวัสดิภาพนะจ๊ะยังไม่เจอตัวอะไร อุ๊ยสลืมสลือหลับไปเลยเพื่อนหลับไปเลยดีเพื่อนนี่แหละ เรามาถึงเตียงโดยสวัสดิภาพนะครับ <sighs> ใครมาเปิดทีวีดึกดึกดื่นดื่นป่านนี้ครับ กูอยู่ห้องคนเดียว ไม่ต้องมาเปิดเผื่อกู ใครมาเปิด กูเปิดไปกูเจอ อ่ะเอาใหม่นะอ่ะ1 1 2 3นี่ กูได้ยินเสียงมันคนมาเคาะประตูไอ้สัตว์มึงแอบด่วนเลยมึงแอบใต้เตียงด่วนเลยอะไรก็ได้มึงแอบใต้เตียงด่วน กูได้ยินเสียงคนเคาะประตู อะไรวะคนดู เฮ้ยกูเริ่มระแวงในชีวิตจริงกูแล้วนะไอ้เหี้ย ปิดทีวีก่อนไอ้เหี้ย I'm only watching ฉันดูอย่างเดียว เออมึงก็ดูทีวีอยู่จริงด้วย เรื่องของมึงเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปออกไปดูด้านนอกดีกว่า อันหนึ่งหนึ่งสองสาม เอ้ยพ่อมึงตายควายเอ้ย <laughs> ไอ้สัส bad ending หรอ โอเคทุกคนหลังจากที่ผมไปหาฉากจบที่มันเป็น good ending อยู่นานเนี่ยก็หานานอยู่เพราะว่าเกมนี้มันเพิ่งปล่อยมายังไม่ค่อยมีใครเล่นเนาะผมก็ได้ไปเจอกับช่องเจ๊คนนี้นะครับผมคุณไบซูนะฮะคือเขาก็เล่นได้ good ending เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ๊เขาทำยังไงถึงได้ good ending นะครับไปครับ นี่เครดิตคุณไบซูนะ อันนี้คือเป็นตอนที่เราเปิดมาแล้วเจอคนนอนตุยนั่งตุยอยู่ตรงนี้ มาดูกันว่าเจเขาจะทำยังไงนะครับ เจเขาเดินออกมาก็เอ๊ะฉันไม่ดูเลยค่ะฉันเปิดตู้เย็นก่อนนะคะ <laughs> หยอกเล่นไม่ได้ล้อเลียนนะครับ มาเปิดโทรศัพท์อ๋อ เจเขามากดโทรศัพท์ โอเคนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ The Apartment 57 นะครับคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติใครเนี่ยมีคอนเทนต์หรือเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันผมได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ในคลิปหน้าเนาะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ <laughs> เอออย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ กด sub ด้วยโอเคบ๊ายบายจ้า